สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งมาวิ่งมินิมาราธอนที่หนองสูงนะครับครั้งที่3นะครับตามมา
at บ้านภูครั้งที่3นะครับ วันนี้เราจะไปกันเกือบถึงบ้านภูเลยนะครับ ชายแดนบ้านภูต้องผ่านพื้นที่ของ เขาภูจ้อก้อน้อยนะครับ ซึ่งมีความลาดชัน 8% เลยนะครับ 4 3 2 1 แล้วก็ไป ขอให้ทุกท่านนะครับได้
มาถ่ายรูปแล้ว
บรรยากาศนะบรรยากาศภูเขาเรากำลังวิ่งขึ้นภูจ้อก้อน้อยนะฮะเพิ่งได้2 กิโลนะฮะ ข้าวเขียวไม่ใช่เขียวขจีครับเหลืองอลามเลยนะฮะกิโลเมตรที่5แล้วนะครับ กำลังลงเขาครับกิโลเมตรที่5ท่ามกลางสายหมอกนะครับหมอกกำลังลงนะครับที่บ้านภูนะเรากำลังวิ่งหน้าสู่ดุด วิ่งหน้าสู่บ้านภูนะครับ โอ้ย โอ้ยมาแล่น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 ไผละนี่ หมอครับไปเลยครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดวิวสวย โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดวิวสวยวิวสวย วิวสวยนะครับภูจ้อก้อน้อยกับทุ่งนาเหลืองอลามเลยนะครับข้าวกำลังออกรวงสวยงามเลยนะทุ่งนาทองคำนะครับ วิถีชีวิตของชาวไทยนะครับ นี่ฮะข้าวครับข้าวคือชีวิตชีวิตคือข้าวครับผูกพันกันมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ บรรยากาศข้าวข้างทางนะครับ ทุ่งเหลืองทองเลยนะครับข้าวกำลังสุกครับ ก็เป็นอันที่สุดแล้วนะครับ วิวดี บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ